มาอะไรวะนี่แหละนี่
เรามาเริงสุขสำราญชื่นบานกับสไปรท์ เย็นสะอาดสดชื่นใจเมื่อเราได้ดื่มสไปรท์ดื่มสไปรท์ทุกเวลา ดับกระหายและคลายเหนื่อย ดื่มด่ำรสแล้วสดชื่น เริงรื่นด้วยสไปรท์เราสดใสและซาบซ่า ถ้าดื่มสไปรท์อยากสดใสและซาบซ่ามาดื่มสไปรท์
สไปรท์สดใสซาบซ่า
สละไซเดอร์รสหอมอร่อยหอมหวาน สละไซเดอร์รสหอมอร่อยหอมหวาน สละไซเดอร์รสหอมอร่อยหอมหวาน
หนังดีน่าดูเจ้าภูผาหนังบูหนังฮาเจ้าภูผามาแรงฝีมือพรไพโรจน์ประกันความมั่นกำลังฉายรายได้ดีวันนี้เพชรรามาเพชรเอ็มพายเจ้าพระยาและอีก10โรงทั่วกรุง
เพื่ออนาคตอันสดใสภูมิใจในศักดิ์ศรี 9 ปี เสนานิเวศมีบ้านมาตรฐานคงไว้ด้วยฝีมือเชื่อถือได้ในบริการ เสนานิเวศซอยเสนานิคม 1พหลโยธินบางเขน โทรศัพท์ 5791363-7 สมราคาสมคุณค่าเกินพอใจ เพื่อลูกหลานแจ่มใสในเสนานิเวศ
รักอันบริสุทธิ์ เฟสันซูเปอร์ VMX ET งามสง่าแข็งแกร่งทนทรหด พิเศษสุดเฉพาะช่วงนี้ แถมฟรีเสื้อ ET สุดเท่ พร้อมชุดแชมเปี้ยนถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้น
ของแถมมาแล้วจ้า ซื้อรองเท้านักเรียนรามาหนึ่งคู่ มีของแถมจากรามาให้เลือกถึง3อย่าง เจ้าหุ่นกระป๋อง จ้องเหลาดินสอ เกมปาเป้าอวกาศ หนังสือเฮฮาสารพัดเกม ชอบแบบไหนเลือกได้หนึ่งอย่างฟรีทันทีหมดเขต 20 พฤษภาคมนี้ เราชอบทุกอย่างเลย
รู้ใจนำสมัยใส่รา
จะเลือกผู้แทนต้องคิดให้ดี จะดูหนังดีต้องทุ่งปืนแตก หนังบู๊มันๆไม่ต้องคิดมาก หัวเราะลูกเดียว แต่มันถึงใจ ทุ่งปืนแตก เริ่มเสาร์ 16 นี้ แกรนด์พาราไดซ์ศรีย่านเกาลูน
หมดอีกแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
อ๋อเพิ่งเก็บผ้าเสร็จพอดี
ค่ะ
ใช้บริสเหรอครับ
ใช่สิคะบลิสเนี่ยซักผ้าได้สะอาดจริงๆแล้วดมก็สะอาดดีจังค่ะ
ครับ
มินี่ซักได้สะอาดถูกใจที่สุดเลยนะคะ
ครับแต่ผงซักฟอกใหม่เนี่ยซักได้สะอาดกว่าบริสที่คุณใช้อยู่อีกครับ
โอ้โหไม่จริงแล้วค่ะ
งั้นลองใช้ผงซักฟอกกล่องนี้อาทิตย์หนึ่งดูสิครับ
ค่ะ
แล้วเราค่อยมาดูผลกัน
ลองดูก็ได้แต่ซักสู้บลิสไม่ได้แน่ๆ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณได้ลองใช้ผงซักฟอกใหม่ที่ให้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับ
ต้องยอมรับว่าซักได้สะอาดกว่า แล้วดมก็สะอาดกว่าด้วยไม่น่าเชื่อเลยค่ะผงซักฟอกอะไรคะเนี่ย
อ้าวก็บริสไงครับบริสใหม่ครับ
บริสใหม่
ครับบริสใหม่ให้ความสะอาดอย่างบริสเพิ่มมากขึ้นบริสใหม่ซักสะอาดจนคุณดมความสะอาดได้ล้ำลึก
ตื่นแต่เช้า ออกกำลัง ไปโรงเรียนไม่เคยสาย ตั้งใจเรียนเล่นไม่เบา กลับบ้านตามเวลา ดื่มแลคตาซอย
เสริมกำลังงานให้ทุกคนในครอบครัวด้วยแลคตาซอยน้ำนมถั่วเหลืองระบบ UHT อาหารเสริมสำหรับคุณ
ขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจหัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป